ครับวันนี้เราก็มาส่งรถนะครับรุ่น swift gl max นะครับคันสีขาวคันนี้ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็คือจะเป็นการสาธิตตัวรถกับลูกค้าแล้วก็เดี๋ยว เรียกลูกค้าเข้ามาทำการ present รถต่อไปนะครับโอเคครับอันนี้ก็เป็นลูกค้านะครับผมชื่อคุณส้มนะครับ วันนี้ก็มาส่งรถให้คุณส้มที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ เดี๋ยว ลูกค้านะครับสามารถ แสดงความคิดเห็นในเรื่องการออกรถกับเราได้เลยนะครับ ว่าออกรถกับพี่โจ๊กซูซูกิพระรามสองเนี่ยขั้นตอนการออกรถ การรับรถแล้วก็การชำระเงินช่องทางเนี่ยเราชำระเงิน ผ่านช่องทางใดอะไรอย่างเงี้ยครับขั้นตอนในการทำก็เชิญได้เลยครับ การทำไฟแนนซ์ด้วย
ออกรถกับพี่โจนะคะง่ายมากเลย แล้วก็เวลามีข้อสงสัยอะไรเนี่ยพี่โจคอยตอบตลอดเลยไม่ไม่รำคาญเพราะหนูถามเยอะ แล้วก็เงื่อนไขก็เป็นตามที่ตกลงกันไว้ทุกอย่างเลยค่ะ ได้ครบทุกอย่างไฟแนนซ์ก็ผ่านง่ายค่ะพี่โจตามให้หมดเลย
ช่องทางการชำระเงินจองหรือเงินดาวน์เนี่ยเราก็จะมีบัญชีบริษัทนะครับ เราจะมีการโอนผ่านบัญชีส่วนตัวใดๆทั้งสิ้นนะครับ ในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องตัวรถการชำระเงินจองเงินดาวน์ต่างๆ ก็บัญชีบริษัทอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
นะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็เป็นการสาธิตรถต่อไปนะครับถ้ายังไงวันนี้ก็ขอบคุณคุณสมมากๆนะครับโอเคครับ
ขอบคุณค่ะ